สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสวรรค์เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกันกับบรรยากาศฝนตกรินเนาะก็บ่ได้ไปทางใดเกี่ยวข้าวก็เกี่ยวบ่ได้พี่น้อง เกี่ยวกับข้าวจมน้ำเบิดเนาะเก็บน้ำก็บ่ทันเมื่อวานนี่เนาะก็เลยบ่ได้เกี่ยวมื้อนี้เพราะว่ามันรินตั้งแต่เมื่อคืนนี่จนฮอดตอนนี้ก็ยังรินอยู่มีพี่น้องบางคนเพิ่นก็บอกมาว่า มื้อนี้ก็สิเบิดคืนเองเนาะ ประมาณพู้นแหละวันที่25 26ผู้จะสิหยุดเนาะพี่น้องมันก็สิตกต่อเนื่องเนาะมื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดเนาะออกไปไสก็บ่ได้คือจังที่เห็นนั่นแหละฝนตกลิ้นลิ้นแห้งอลีรอนะพี่น้องเป็นช่วงไปช่วงเนาะบาดแห้งบาดค่อยเนาะมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูส้มตำสู่พี่น้องกินอีกแล้วบ่ได้ไปทางใดเนาะพี่น้องก็สิไปเก็บมะฮุ่งในต้นนี่แหละเนาะมาตำสู่พี่น้องลุงป้าสุผู้สุคนกินนำกันเนาะพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเนาะแต่ก็บ่ฮู้ว่าไผสิกินนำแหน่เนาะเพราะว่าแต่ละคนฝนตกลิ้นแบบนี้ก็ <laughs> นอนเอาผ้าห่มคลุมโปงอยู่พี่น้องหนาวเนาะหนาวแฮง น้องแพรวเพิ่นก็ไปหาลิ้นน้ำหมู่หั้นแหละเพิ่นกำลังไปเมื่อกี้นี้เนาะฝนตกลิ้นก็บ่ได้อยู่พี่น้องลิ้นน้ำหมู่น้ำคู่มื้อนี้ก็ ไปเบิ่งไปชมกันตำหุ่มแซ่บหลังจากที่บ่ได้ตำกินแต่โดนแล้วเนาะ บ่ฮู้ว่าสิมีไผกินนำแหน่เนาะสงสัยยันได้กินผู้เดียวอยู่ไปเบิ่งไปชมกันเลยจ้า ตอนนี้ก็อยู่เทิงเฮือนสาวพอดเนาะพี่น้องฮะ ฝนก็ตกอยู่แบบนี้แหละเนาะลิ้นอยู่ ข้าวสามแมงปอนี่ก็ ยังบ่ทันออกก็พอดีเนาะพอดีเลย บ่ทันได้ออกบ่ทันได้สุกพอดีเลยฝนหยุดตกพอดีเนาะ ข้าวสุข่อยนี่ติแย่หลายเนาะ ต้นมะฮุ่งเขาก็สิลงไปเก็บเอาแถวนี้แหละพี่น้อง บางเล่นบางนาวก็มีอยู่ในตู้เนาะแต่ก็บ่ได้มีข้าวปุ้นกับปาดกินดอกมื้อนี้ก็สิกินกับผักขาวทองเนาะ ข่อยก็ พอสิเซาเป็นหวัดยามใดฝนก็ตกลงมาใส่เรื่อยๆเนาะพี่น้อง ไปนากลับมายามใดฝนตกกลางทางเถื่อๆเนาะก็เลยเฮ็ดให้บ่เซาจักเทื่อเนาะช่วงนี้ก็ค่อนข้างสิลำบากหั้นแหละไปไสก็ยุ่งยากเนาะพยาธิโควิดมันก็ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาทุกทีเลยพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้อยากไปไสเนาะช่วงนี้ย้านหั้นนะ ก็สิอยู่แต่ในเรือนในซานอยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนาหั้นแหละไปตลาดก็ยังบ่ค่อยได้ไปเนาะ นานๆทีจั่งไปนะพี่น้อง ไปเก็บหมากหุ่งนำกันเลยเนาะบัดนี้ ตอนนี้เราก็สิไปลงไปเก็บหมากหุ่งนำกันเลยเนาะ ตอนนี้เราก็สิลงไปเก็บหมากหุ่งนำกันเลยเนาะพี่น้อง ภาพสั่นก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ จักสิเก็บต้นใดต้นนี้มันเตี้ยแม่บ่อยากให้เก็บปานใดเนาะ <laughs> แม่อยากให้เก็บปูนต้นสูงมากขี้ละลายพุ่นเนาะเพราะว่าหมากงามเพิ่นเอาไว้กินสุก ก็มีหลายต้นอยู่ดอกพู้น แต่ส่วนใหญ่คันหมากงามๆใหญ่ๆแล้วแม่เพิ่นไว้เก็บสุก แต่ข้อยคิดว่าข้อยสิเก็บต้นนี้แหละเพราะว่ามัน มือถึงหั้นนะต้นน่ะ เพื่อสิเอาไม้สู้อีกเนาะ กินหลายก็บ่ดีพี่น้อง หมากหุ่งนี่เนาะ สิเก็บเอาหมากที่น้อยที่สุดเนาะ แล้วก็ขี้ร้ายที่สุด ว่าคือสิบ่มีไผกินนำดอกเนาะฝนตกหลกปกเปกโอ้ลมอะไร เก็บมะละกอกันเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็เก็บมาไปถีบร้อยเนาะพี่น้องหมากบ่ใหญ่เนาะ ต้นน่ะมีแต่หมากยาวๆฝนตกบ่สิดินอยากบวมแล้วมันอยากก้นเนาะต้นใดที่มันดกๆแล้วมันอยากล้มนะพี่น้อง ฝนก็ตกนั่นนี่แหละเบิดมื้อเบิดเว้นเบิดคืนบาดแห้งบาดค่อยบางเทื่อก็ลมแห้งแห้งพัดมาเนาะ อยู่ยากพี่น้องเอ้ย อยู่บ่คักบ่ได้ฝนตกแนวนี้เนาะมันแฉะมันชื้นไปหมดเลยเฮ็ดหยังก็ได้เนาะบ้านนี้ก็สิขึ้นไปตำมะหุ่งเนาะพี่น้องถ้ากินส้มตำมะหุ่งนำกันเนาะบรรยากาศลิ้นๆแบบนี้ก็ <laughs> คิดยากนะพี่น้องเพราะมันบ่มีแนวกินเนาะ จักสิกินหยังแต่ละมื้อ ลางเทื่อก็ซื้อหมูซื้อไข่ซื้อหยังมาไว้อยู่เนาะในตู้บางเทื่อกินหลายมันก็ กินแต่แนวเก่าๆหลายมันก็บ่อยากนะพี่น้องเนาะอยากกินตำมะหุ่งแหน่ แกงหน่อไม้แหน่แกงเห็ดแหน่สิก็สิแซ่บดีเนาะ ตอนนี้เราก็ตำแล้วเนาะเทเลยพี่น้อง บ่มีเส้นเนาะ ออกไปนอกบ่ได้บ่มีเส้นก็ประมาณนี้เลยพี่น้อง นี่มาเด้อพี่น้องจ้ามากินนำกันจ้าตำหุ่งแซ่บๆจ้า ตอนนี้ก็ได้เวลากินแล้วมาเด้อพี่น้องกินนำกัน
สบายดีพี่น้องตำมะหุ่งนำกันเด้อ
กระติบข้าว
หิวข้าวพี่น้อง
เขาเย็นบ่เย็น
ข้าวเหนียวมากินกัน
เย็นเนาะ
มันเย็นแล้วมันทอดตอนแรงแล้วมันก็เลยเย็นแห้งเลยได้ข้าวกันเลย
ข้าวก็เย็น จะเป็นอะไร
เผ็ดบ่
ดูเพื่อนไป เอาอยู่เนี่ย
ทำอยู่ เดี๋ยวพี่น้อง
เดี๋ยวนี้เริ่มผ่อนเบาลงแล้ว
ไม่ยังคน
ความเผ็ด ทำไม คนยังคือเก่า เอาอีกรถ
งัวกระซองคนกระซอง แซ่บพี่น้อง คนเขาจำน้ำ
ฝนตกลิ้นกับบ่อันนั้นดอก มันมีปลาลงตอนลงเลย
หน้าผู้อื่นนี่หน้าเฮาแก้ว
มันแห้งมันเนาะ ไปใช้ก็บ่ได้ออกจากบ้านยังบ่ได้นะ มาแหละงอยท้องโต
งองออกมานี่แล้ว จอบจะเข้าจะเฮือนของงัวเป็น ตกเบิดมือ
ผักขาวทองเป็นยาดีนะเนี่ย
มาบุเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เบิ้งนะ
หัวเก่งอะไรนะ
อัดดีพอดียังหมุนเลยเบิ้งนะ เบิ้ง
เฮ้ย
มันบุหลดได้
หัวมันเก่งหัวเนาะพี่น้อง อันดีดีมันก็หมุนได้โอ้เก่งอะไรยอมหัก
เอาโตเอาหัวดันเขาเลย
หัวดัน
เรื่อง อากาศที่หนาวๆฝนตก
นอนมาได้เปิดพัดลมลายมือแหละขนาดเฮือนดินนะ
อากาศเย็นเนาะ
เฮ้ย
ยืนจอดเออหรือจุดเดี๋ยวก็หมุนเนาะ
รอจังหวะ
เบิ้งนะ
จนนี่เขาบอกค่อยมีบางอย่างไปได้เนาะลงมาลง
มีดิ เบิ้ง
มีเยอะจะบอกค่อยลาย
มันดิ
กินเบิดบ่เนาะ ใบชมพู
จนอ่ะเมื่อยวินรอหรือเปล่า แล้วก็มาเวียน
ตุ้ยอะไรเนาะหัว
ตามรังรัง
เลยกับน้องได้ค่ะ
ทำหัวยางที่บานผัง ตกแต่เมื่อคืน
ว้าว
แรงนี่ยังเป็นคืนอยู่
จอนนาผู้คนมีปลาลายเลยเนาะ
ทำสิกินแล้วป่า นาเขาหามันคอนเบิดบางหันบางคนบ่ตกบางหัน
ของคนติดมันเนาะ
มันบ่ตกเป็นเดือน
ตักกระจุ่ม
คนพระอยู่
ถ้ามาเหลื่อมบ่เนาะ
ครับ
ฟังเว้นบ่เห็น
ตกลมอยู่คน
ยามฝนมันปลูกยังบ่ยังตายบัด
โควิดนำผลหลายๆเนาะ จำตอนน้ำหนาวบ่คมๆอยู่ในมังหุม
หนาวมาห่มมันยังไง
มึงไง
มันไม่จังไหนเหรอ
อืม
ตอนนี้เขาก็กินมาได้ระดับหนึ่งพี่น้องเนาะ กะบ่เบิดซ้ำเนาะฝนก็ตกตกอากาศก็หนาวเลยแต่ละคน
ลายตก
ออกมาจากผ้าห่มทั้งนั้นแหละ <laughs> ความหนาวเนาะห่มผ้าได้หนาว
ผ้าห่มอยู่
ฝนตกลิ้นแหละมันก็ลมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก็เด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเนาะ ขอบคุณเบิร์ทุกผู้ทุกคนเด้อที่ติดตามรับชมหลังให้กำลังใจตลอดมาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีพี่น้องไปแล้วบ๊ายบาย
สบายดีพี่น้อง